เขาที่ชื่อว่าอะไรวะ นองปิงนะฮะตอนนี้เรามี mission ที่ยิ่งใหญ่นะครับ คือด้านหน้าของพวกเราเนี่ยที่เรากำลังจะโชว์ให้ดู เป็น พระพุทธรูปบนยอดเขาเห็นไหมครับ ตรงนั้นนะฮะ แล้วเรากำลังจะ คือมันต้องเดินขึ้นเขาไปไกลมาก มันก็เป็นอะไรที่เราต้องเลือกว่าเราจะอยู่ที่นี่เราจะไปต่อฮะ แล้วผมก็เลือกที่จะไปต่อครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าระหว่างทางเนี่ยมัน มันจะลำบากลำบนหรือว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ไปดูกันว่าพอไปถึงที่นั่นแล้วเราจะรู้สึกยังไงกันบ้างโอเค เดี๋ยวไปดูกันมีร้านขาย ของไทยๆเยอะไปหมด มีกระทั่งภาษาไทยเขียนว่าน้ำตกหมู อะไรสักอย่างงาดำ ข้างบนนี้ อากาศบางเบานะฮะ เพราะฉะนั้นก็ มันก็จะ เหนื่อย เวลาพูดมากแล้วก็เดินไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้ใกล้ๆแล้วเดี๋ยว อีกทีหนึ่งนะฮะ ในที่สุด ก็มาถึงแล้วครับ กับพระวิไลนะครับ องค์ที่ใหญ่มากๆอยู่ด้านหลังผมนี่เองเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยครับ ไม่มีใครเหนื่อยทุกคนไม่มี ครับและนี่นะครับก็คือเหล่านางฟ้าไม่ได้หมายถึงพวกเรานะครับก็ เรียกว่าเรานะ และนี่ก็คือเหล่านางฟ้านะครับซึ่งแต่ละองค์นะครับ ก็จะมีของมาถวายนะครับ อย่างคนละหนึ่งอย่าง ตามจำนวนที่ว่าไว้ นะครับ
นิ้วหก คือ